มาตามนัดครับสำหรับแม่เต่ามะเฟืองที่ขึ้นมาวางไข่ที่หาดบางขวัญอยู่ที่อำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงานะครับแต่ว่าครั้งนี้เจ้าหน้าที่ไปพบว่าจุดที่แม่เต่าขึ้นมาวางไข่เป็นจุดที่น้ำทะเลท่วมถึงก็เลยต้องมีการย้ายรังให้ครับ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ หก กำลังช่วยการขุดทรายเพื่อเคลื่อนย้ายไข่เต่ามะเฟืองที่ชายหาดบางขวัญตำบลโคกกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาครับหลังจากชุดลาดตระเวนไปพบร่องรอยของเต่ามะเฟืองขึ้นมาวางไข่ช่วงเช้ามืดของเมื่อวานนี้ จากการตรวจสอบพบว่าเจอแม่เต่าด้วยนะครับตอนกลางคืนที่มีการลาดตระเวนแม่เต่าเนี่ยขนาดใหญ่วัดขนาดพายได้ถึงสองเมตรยี่สิบเซนติเมตรอกคือหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรส่วนจุดวางไข่ห่างจากจุดเดิมไปทางทิศใต้เจ้าหน้าที่จึงได้ขุดหาไข่เต่าจนไปเจอไข่เต่าที่ระดับความลึกหกสิบเซนติเมตรขนาดไข่คือห้าเซนติเมตรกว่าๆนะครับ
โอ้
พบว่าอยู่ในแนวน้ำทะเลท่วมถึงจึงได้เคลื่อนย้ายไข่เต่ามะเฟืองไปไว้ในคอกเต่าใกล้กับรังแรกเพื่อสะดวกในการดูแลและความปลอดภัย
เงานะ
โดยศูนย์เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์เต่ามะเฟืองหาดบางขวัญจังหวัดพังงาจะเฝ้าดูแลการฟักไข่เต่ามะเฟืองทั้งสองรังให้เป็นไปตามหลักวิชาการเพื่อให้มีอัตราการฟักที่สูงและสามารถปล่อยลูกเต่าลงสู่ทะเลได้อย่างปลอดภัย สำหรับรังไข่เต่ามะเฟืองรังนี้เป็นรังที่สองของฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โอ้สี่ห้าคลิป
ถึงสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับหลังจากแม่เต่ามะเฟืองได้ขึ้นมาวางไข่รังแรก สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งฤดูการวางไข่ของเต่ามะเฟืองก็จะอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ของทุกปีครับ